สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องอนุวัติ01 Channel นะคะ FC มาทั้งครอบครัวนะคะ มาขอพรนะคะ ขอพร องค์ปู่นะคะ รู้สึกว่าได้ยินพี่เสือบอกว่าอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเรานี่เองนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านม่วงนะคะ ก็ พาครอบครัวนะคะ มาขอพรนะคะ ทางองค์ปู่นะคะ FC มาอีกแล้ว FC มาอีกแล้ว เราได้ยินเสียง เราก็จะไปต้อนรับ FC นะ
โอ้ก้อนเมฆสวยมากเลยเนาะ
ใช่ ฟ้าเปิดแล้วนะคะ
ฟ้าเปิดดีมากเลยนะ
ฟ้าเปิดดีนะคะ
เหมือนองค์ปู่จะรู้ว่า มีเทปูนอยากจะ เทปูนให้มันเรียบร้อย
ลอดท้องก็ได้ค่ะ
จัดแดดมาให้เลยนะ
พามา ทั้งครอบครัว คนหนึ่งอยู่ทั้งเทิงคนหนึ่งอยู่อันนี้มันสิงามค่ะพี่สายเข้าไปจัง
เทิงคืออะไร
ข้างบน
ทางเทิงทางเทิงคืออะไรฮะ
<laughs>
แปลด้วยแปลด้วยทางเทิง
ข้างเทิงก็คือข้างบนข้างคนหนึ่งข้างบนคนหนึ่งอยู่ข้างล่าง เห
ต้องถ่ายให้เพิ่นต้องลงไปถ่าย
มือนถ่าย
ลูกต้องไปถ่ายให้
ให้หนูถ่ายให้บ่คะ มาจะได้ถ่ายคู่กัน
ถ่ายจากข้างล่างนะ
ถ่ายบ่ ยืนอยู่หัน ถ่ายภาพอันนี้เนาะ โอเคได้ จะได้เห็นองค์ปู่ หนึ่งสอง ซูมให้เห็นจักหน่อย หนึ่งสองสาม ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
จ้า นะคะ ก็มี FC มานะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะมีพระอาจารย์มานะคะ แล้วก็ เนาะ
ได้ยินเสียง FC มา หูดีมากเลยนะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญตามสบายค่ะ มีไฟแช็กมีธูปอยู่หันจุดได้เด้อค่ะ
นี่นะฮะ
มีไฟแช็กอยู่หันค่ะ แล้วก็มีธูปหรือสิไปธูปอยู่โดมก็มีเด้อค่ะ บายศรีก็มีค่ะ
YouTube ร้อนขอหลบอยู่ใต้ ศาลาที่ลานเทพ
เก้าดอกค่ะ จุดเก้าดอก ค่ะ จุดธูปเก้าดอกค่ะ เก้าดอก หรือว่าอัน ธูปอยู่โดมก็มีค่ะมันบ่พอกัน มีบายศรี ได้ค่ะ ถ่ายรูปได้เลย ถ่ายข้างเทิงก็ได้ย่างลอดองค์ปู่ก็ได้เด้อค่ะ
30 พันนี่แหละนะฮะก็เหมือนจะ เดินเข้าในบริเว
นะคะพาลูกหลานเนาะ
ณ สถานที่แล้วนะเสร็จแล้วพอเดินวนกลับไปอีกทีหนึ่งก็เอาร่มไปคืนมันจะพอดีเป๊ะเลย
มา
น่าจะเป็น
คืออะไร
จุดที่น่าสนใจนะฮะทำให้
<laughs> เมื่อกี้กำลังห่มๆอยู่บัดนี้แดดจ้าเลย
นักท่องเที่ยวเป็นการบริการนักท่องเที่ยวเนาะ ตอนนี้มองหน้าจอไม่เห็นเลย
คือแดดจ้ามากนะคะ ตอนนี้ FC
ช่องเสือพาไปอ่ะ แดด จ้ามาก
ใช่แดดจ้ามาก ไฟได้บ่คะ ไฟติดบ่ ไฟเพิ่นบ่ติดบ่
โอ้ทำไมแดดมันเยอะขนาดนี้ ปู่รู้ว่าวันนี้จะเทปูน
ให้แดดจ้าเชียวนะ
ปู่จัดแดดให้เต็มเต็มจุกจุก
นะคะเพิ่นมาแต่ไสล่ะพี่เสือชั่วคราวอ่ะ
อำเภอวานรนี่แหละตำบล หนองสนม
อ๋อ
อยู่ไปทางพันนานี่
อำเภอ โอ้โห
ไปทาง
เพิ่นมากับพระอาจารย์เนาะ
ทางที่เราเคยไปวัดหลวงปู่อะไรสักอย่างตอนนั้นนะ
ค่ะ
ผู้มายังตอนนั้นที่เราไปวัดหลวงปู่ ที่งานพระราชทานเพลิงศพที่คนไปเป็นหมื่น
ดู น่าจะยังไม่มา
นั่นแหละ อยู่ตำบลหนองสนม
ค่ะ อันไฟแช็กมันจุดบ่ได้บ่คะ ได้แล้วบ่ มันลมมันก็เลยจุดยากเนาะ
ตำบลหนองสนม แล้วขอยก็มาแต่ตะกดกับสิกลับบ้านเลยแวะ
อืม FC ทักทายกันนะคะ
นายม จังว่ามาขอโชคนำปู่
ค่ะ ขอให้โชคดีสู่ผู้สู่คน ก็เลาะเลาะเลาะ ไฟตะเกียงเฮาบ่องนี้เด้ซั่น มีบายศรีอยู่เด้อค่ะ อยู่ทางพุ้น มีธูป บ่เอาบายศรีก็ได้ค่ะ หยิบธูปก็ได้ค่ะ เก้าดอก จุดไหว้ ไฟอยู่ตะเกียงค่ะ มีอยู่ มาแล้วก็ขอพรปู่เลย ได้โชคได้ลาภ
แม่ลูกใส่แว่นนั่นเลื่อมตา
ธูปอยู่หั่นค่ะ นี่ค่ะ ธูป <laughs> ฮ้อน พื้นมันฮ้อน โทรศัพท์เราก็มืดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ย้อนมันแสงแดดนะคะ นี่ FC ก็มาไหว้ขอพรนะคะ โอ้ ใจมาก นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ